สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทางนะคะหัวอ่าฮานอยสูตรเม็ดเดียวเนาะพี่น้องจ๋างวดประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ อ่าก่อนไปรับชมเรามาดูผลกันก่อนเนาะ อ่าแอดให้เด่นที่ เจ็ด เก้า สาม นะคะ เก้า หรือ หก นะคะ วิ่งรูดที่ เจ็ด รูดที่ เจ็ด นี่แอดหลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า เจ็ด มามาหลักร้อยเนาะ แต่ว่าตัวรูดหลุดนะคะ ส่วนเฉพาะกิจเนาะ เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์หนึ่ง ไม่มีนะคะ ล่าง เก้าแปด อ่ะเด่นที่ เก้า มาเนาะพี่น้องจ๋า เด่นที่ เก้า มานะคะ ส่วนพิเศษนะคะ สามสองแปด ล่าง ห้าสาม อ่ะสามมาหลักร้อยแล้วก็สามมานะคะ ตัวเจาะแอดหลุดเนาะ อ่ะปกติเด่นที่สามมา วี ไอ พี นะคะ เด่นที่เก้ามาเนาะพี่น้องจ๋าดู เก้า กับสามนี้มา สี่นอยเลยนะคะ อ่ะสองตัวนี้มาสี่นอยเลยเนาะ ก็ อ่า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะพี่น้องจ๋ามาเฉพาะตัวเด่นนะคะ วันนี้มาแต่ตัวเด่นเนาะทั้งสามทั้งเก้านะคะ ตัวที่แอดเลือกมารูด พลาดนะคะ พี่น้องจ๋าก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยเนาะ อ่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเนาะ อ่ะส่วนแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้แอดไม่ได้ลงให้เนาะพี่น้องจ๋าก็เข้าไปนะคะ ห้าสองเนาะ เข้าห้าสองอันนี้ที่แอดเขียนไว้เนาะล่างไว้นะคะ หวยลาวพัฒนาเข้าที่ห้าสองแอดลงเฉพาะในกลุ่มนะคะวันนี้อ่าไม่มีเวลาจริงๆไม่มีเวลาลงหน้าช่องเลยแอดแบบ เหนื่อยอ่ะพี่น้องจ๋าเลิกงานก็ ค่ำ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปเนาะเมื่อคืนไม่ได้ทำแนวทางหวยลาวนะคะ อ่ามัดรวมห้าลาวเช่นกันเนาะแอดเวลาไม่พอจริงนะคะพี่น้องจ๋าแอดก็ลงเฉพาะในกลุ่มเนาะถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ อ่า ไอ ดี อยู่ที่ชุมชนเด้อพี่น้องจ๋า แอดลงไว้ที่ชุมชนนะคะสามารถแอดติดต่อสอบถามได้นะคะ วันนี้ก็เข้าไปที่ห้าสอง อ่าส่วนฮานอยนะคะฮานอยมัดรวมฮานอยโค้งสุดท้ายปังมากเลยนะคะวันนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อที่ อ่ามัดรวมห้าลาวเนาะพี่น้องจ๋า ของคืนนี้ มัดรวมห้าลาวแตกไปแล้วลาสตาสองศูนย์กับหกหนึ่งนะคะ อ่ะเหลืออีกสามลาวนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะมาตามต่อกันฮานอยต่อนะคะ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ ส่วนแนวทางรัฐบาลไทยแอดก็ลงให้ในกลุ่มแล้วเนาะหน้าช่องก็รอก่อนนะคะ ว่าจะให้ในกลุ่มก่อนเนาะ อ่ะมาดูตัวเด่นนะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะเด่นวิ่งรูด อ่ะก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อ่ะก่อนอื่นเรามาดูตารางตัวเด่นนะคะ อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวเด่นในวันนี้นะคะ มีเก้านะคะ มีเก้ามีสาม แล้วก็มีเจ็ดนะคะ มีเก้ามีสามมีเจ็ดแอดจะวิ่งรูดที่เก้าเนาะถ้าใครไม่ชอบเก้าก็กลับหัวเป็นหกเอาเด้อพี่น้องจ๋า อ่ะเก้ามา เก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด แล้วก็เก้าเก้าเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะว่าจะเน้นไปในตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด แล้วก็เก้าแปดนะคะ พี่น้องจ๋าอ่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนะคะ ตัวเด่นสามตัวนี้นะคะ เก้า สาม เจ็ด ถ้าใครไม่ชอบเก้านะคะ สามารถนำสามกับเจ็ดไปวิ่งไปรูดได้นะคะ อ่าก่อนออกไปนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ